คือว่ามันอร่อยอร่อย
บางดีจังเลย นะครับ
ของบ้านเราก็อร่อยไม่ใช่ไม่อร่อย
อืม
ของบ้านเราก็อร่อย
ไปไปก่อน โอ้ป้ายวันนี้ชัดมาก ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้เดินทางมาที่จันทบุรีนะครับวันนี้วันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับฟังไม่ผิดสิบสามกรกฎาคมนะครับอยู่ที่จันทบุรีวันนี้อากาศ โอ้โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ ที่นี่จะมี ทุเรียนใต้นะครับเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่า เป็นช่วงฤดูกาลนะครับส่วนของจันทบุรีถามว่ามีไหมก็ยังพอมีนะครับผมก็หาได้เหมือนจันทบุรีนะครับเดี๋ยวไปที่ร้านเลยนะไปครับแอดมินมาวันนี้อยู่ที่ร้านลุงโกนะจันทบุรีนะครับสวัสดีนะครับลุงโก
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยุทธหายไปสอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์
หายไปสองอาทิตย์ <laughs> สบายดีครับคิดถึงอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> คิดถึงอยู่ ไปไปศรีสะเกษมานะครับไปศรีสะเกษมาแล้วก็วันนี้เดินทางกลับมาที่ในกรุงเทพแล้วก็มาจันทบุรีในวันนี้นะครับอ่าวันนี้อยู่ที่ร้านลุงโกนะครับวันนี้รู้สึกเป็นทุเรียนใต้แล้ว
ครับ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  ครับครับ
เนาะ
สวัสดีครับไอ้คุณคุณลูกค้า ของลุงโกประลัดครับแล้วไอ้ พ่อค้าแม่ค้าที่วัดศรีเมืองของเรานะครับ ผมขอให้ เอาของดีๆขายให้ลูกค้านะครับเอาของแก่ๆดีๆขายให้ลูกค้านะครับ
ครับผม
คนเอาไปบริโภคก็จะอร่อยนะครับก็จะไม่เสียดายเงิน เพราะเงินทองมันหายากนะครับขอให้รักษาความดีของเราไว้นะครับของพี่น้องชาวจันทร์ชาวระยองชาวตราดนะครับ
ครับ
รักษาพืชไร่พืชสวนของเราไว้ให้ดีนะครับขอให้ รักษาคุณภาพเขาไว้ให้ดีนะครับ
ครับ
อย่าให้ราคามันแย่มากไปกว่านี้เลยครับ เพราะตอนนี้ราคาทุเรียนเรามันก็ถูกถูกจัดครับ
ครับโอเค
ก็ไซส์นี้
ไป เดี๋ยวพาเข้าไปชมในร้านลุงลุงโกเลย
เดี๋ยว อยู่ไซส์ไซส์นี้ครับไซส์นี้ผมขายปีกายนี้ผมขาย
ลุงโก ปีที่แล้ว
โลโลละ โลละร้อยสามสิบครับปีกายนี้แต่ปีนี้ขายที่ครับเท่าไหร่เจ็ดสิบบาทเองครับเหลือเจ็ดสิบบาทเองครับ
<laughs>
ชาวสวนเราจะแย่ไหม
ราคาลงมากนะครับ
ครับราคาลงมากเลยครับ ไซส์นี้แค่เจ็ดสิบบาทครับ
อ่ะ
พ่อแม่พี่น้อง แต่ก็จะทำยังไงได้เราขายได้เราก็ต้องขายนะครับ
ขายเนี่ย ครับ
แล้วก็ ไซส์เล็กเรา
อ่ะไปดูไซส์เล็กลุงโก
ไซส์เต้าจิ๋วเรา
อ่ะค่อยๆเดินนะครับมา
ไซส์เต้าจิ๋วเราปีกายนี้ลุงโกขาย เต้าจิ๋วนี้ลุงลุงโกขายปีกายนี้ขายโลละร้อยสิบครับ
ครับอื
ปีนี้เท่าไหร่ทายสิครับ
อ่ะ
ปีนี้แค่หกสิบห้าบาทครับท่าน
โอเค <laughs> นะราคา
มันลงขนาดไหนพ่อแม่พี่น้องก็ลองคิดดูเอาเองครับ
ครับ อืมราคานี่ลงมากนะครับ
พี่น้องชาวไร่ชาวสวนของเรา ผมเอาใจช่วยทุกทุกท่านนะครับ
ครับอ่ะ
ขอให้รักษาคุณภาพมันไว้ให้ดี ตัดมาแก่ๆ ให้อร่อยอร่อยนะครับให้คนปลายปลายทางเขามีกำไรนะครับ
ครับอ่ะ
ขอร้องท่าน
ขอบคุณลุงโกนะครับที่ขายทุเรียนแก่ๆเหมือนเดิมครับส่งกำลังใจให้ลุงโกนะครับ
ทุกทุกท่านครับ ครับครับ ครับครับขอขอบ
ที่ทำทุเรียนแก่แล้วก็ขายทุเรียนดีๆให้กับพี่น้องเราได้กินนะครับบางคนซื้อแพงไม่ว่านะครับขอให้ได้กินทุเรียนที่อร่อยนะครับอ่าตอนนี้ราคาก็ไม่ไม่แรงด้วยนะ
ขอให้กินได้กินราคาไม่แรงครับรสชาติหวานมัน
<laughs> ครับผม
ดูไปดูเนื้อเลยครับคุณยุทธนี่ดูเนื้อ
อ่ะเดี๋ยวลูกลูกนี้เป็นทุเรียนใต้
เป็นทุเรียนใต้ครับ
เอ่อถ้ำสิงห์ชุมพรใช่ไหมลุงโก
อันนี้
ของท่าแซะชุมพร
ตอนนี้แค่เขตท่าแซะชุมพรครับ
ท่าแซะชุมพรเนาะอ่ะตะกล้องดูเนื้อก่อน
ท่าแซะ เนินสี่เก้าหนึ่งครับ
นี่ปลารัดนะครับ อ่า อ่าถอดก่อนถุงมือ
สวย
<laughs> เดี๋ยวดูเนื้อมาอ่า
จปลเนินสี่เก้าหนึ่งครับ
นี่อ่าโอ้โห
อ่าเนื้อสวย
เนื้อเปลือกบางครับ
อ่ะแก่ดีมากเลยนะ
เปลือกบางครับไม่ต้องห่วง
อ่ะเดี๋ยวดูเนื้อนะครับ
เนื้อสุดยอดครับ
นี่
คุณยุทธลองทานเลยนะครับ
ตากล้อง เหลืองดีไหมลุงโก
เหลืองดีครับ
นะ นี่ครับนี่คือท่าแซะชุมพรนะครับอ่า แห้งดีจังเลยนะครับ
แห้ง
อ่าเนื้อเม็ดนี่แก่อ่าดู
เนื้อแห้ง กินหวานมันครับลอง
หวานมัน
ลองยุทธลองทานดูเลยครับ อร่อยมากลองลองชิมดู
<laughs> อ่ะ ตากล้องดูเดี๋ยวชิมดูนี่หน่อยนะครับเป็นเนื้อที่
ชิมดูสักหน่อย แห้งแล้วก็อร่อย
กรอบนะครับไม่ไม่ไม่
ไม่เละแรง
ไม่ไม่ไม่นิ่มมากนะครับ อืม หวานมันนะครับ
รสชาติหวานมันอร่อยครับรับประกันได้เลย
เนี่ย กำลังไก่ฉีกอุ้ยอร่อยจริงๆเลยนะครับ
อร่อยครับอร่อยมาก
ชุมพรอ่ะ พูดเลยนะครับ
ของชุมพรของไอ้
เอาไม่ใช่ชุมพร
ท่าแซะ
ท่าแซะ
ท่าแซะครับท่าแซะ
อร่อยจริงๆนะครับกินรู้รู้รู้เลยว่าเป็นทุเรียนอ่ะรู้เรื่องนะครับคนกินทุเรียนเขาคุยกันรู้เรื่องนะครับกินดูจะได้คุยกับเขานะครับไม่ว่าจะเป็น มันมันมีอรรถรสของมันนะครับลุงลุงโกนะแต่ละแต่ละภาคเรากินเรารู้เลยนะครับ
ครับครับ ครับครับครับกินแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยครับ
แต่มันอร่อยอ่ะท่าแซะ
อร่อยมันหวานมันครับ
อืมหวานมันนะครับ
กินได้นิดเดียวกิน
หวานมันเปลือก
อืม
ไม่พูด
กระบางครับ
กินไม่เหมือนเมื่อก่อน
เปลือกกระบางดูได้เลยครับนี่เปลือกกระบางเปลือกบางนิดเดียวครับนี่
อืม ปากเออลุงโกโชว์กล้องหน่อย โหนี่ อืม
อ้าว
นี่
ดูเลยครับดูครับ
นี่ตากล้องนะครับ
ดูครับ
ท่าแซะนะครับ อ่า ท่าแซะนะครับโอ้โหแต่เปลือกบางดีเนาะเปลือกบางดีจังเลยนะครับ
ใคร
อ่ะตากล้องจับดู
ใครว่าทุเรียนใต้ไม่อร่อยนะครับกัดคำได้นะครับ
อ่า อ่ะจับเลยอ่ะ
เนี่ย
อืม
คือว่ามันอร่อยอร่อย
บางดีจังเลย นะครับ
ของบ้านเราก็อร่อยไม่ใช่ไม่อร่อย
อืม
ของบ้านเราก็อร่อยเหมือนกันครับแต่ของใต้ก็ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กันนะครับขอให้
ครับไม่แพ้กันนะครับ
ทุเรียนแก่เออ
ครับขอให้ทุเรียนเราแก่
มันต้องคุยกันอย่างนี้
ครับขอให้
นะครับ
ที่ไหนก็อร่อย
พี่น้องตัดมาแก่ๆที่ไหนก็อร่อยครับของจันทบุรีก็
อืม อ่า
ของจันทบุรีของตราดของระยองก็
อืม อ่า
อร่อยครับแต่ว่าต้องตัดมาแก่ๆนะครับท่านครับ
ครับ อ่า อ่า
รักษาคุณภาพของจันทร์ของระยองของภาคตะวันออกเราไว้นะครับ
ครับ
ตัดมาให้แก่ๆให้พี่น้องเราเอาไปบริโภคให้ได้บริโภคของแก่ๆของอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็
เนี่ย กินให้รู้ว่าเป็นทุเรียนนะนะลุงโกนะให้รู้ว่าเรากินทุเรียนนะครับ
ครับผมครับผม
แก่ยังไงก็อร่อยนะผมมีความ
ครับผม
โอ้โหมันไม่รู้จะพูดยังไงดี
แม่จะ
<laughs> เนี่ย
จะแก่มาก
ก็
ทั้งหามันจะนั่นหน่อย
อืมมันหามนะครับสุกยังไม่ยังไม่ทิ้ง
ยังว่าสุกกำลังพอดีกินอ่ะ
อ่า เนี่ย
อันนี้มันสุขหามครับก็เรียกสุขหาม
อ่าใครที่นั่นก็แวะมานะครับมาหาลุงโกหรือติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ
ว่า แวะมาหา ติดต่อ
ลุงโกขายทุเรียนคุณภาพรับประกันสินค้านะครับอ่ารับประกันสินค้า
ผ่านผ่านคุณยุทธพงศ์ก็ได้นะครับ
มาโทรหาลุงโกเลยครับ
ครับ
แต่ถ้าใครโทรมาหาผมก็จะแนะนำมานะครับเส้นทางปักหมุดมาที่วัดศรีเมืองนะครับร้านลุงโกป้ารัตนะครับขายทุเรียนดีมีคุณภาพ
ครับ ผมผมยินดีขาย ของคุณภาพให้ครับทุกทุกท่านครับ
อ่า น่ารัก
ได้ของผมไปขายไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
น่ารักมาก
คือว่า
โหนี่นี่ขนาด
พา พาได้ทุกเม็ดครับ
ขนาดภูเล็กๆเนี่ยนี่อย่างนี้
สวยมาก
อย่างนี้สังเกตนะภูเล็กมันจะ อือหือนี่ตากล้องเอาให้ตากล้องดูหน่อยนะครับนี่เป็นไง เหลืองอร่ามเลยเนี่ยนี่
ลูกเล็กๆนี่ก็เปลือกบางครับ
นะครับ นี่โหชอบมากนะครับ
เปลือกบางอร่อยครับ
อืมทุเรียนใต้ผมกินมาทุกภาคแล้วล่ะทุเรียนนะครับกินมาหลายจังหวัดนะครับแต่ว่า
ของภูเขาไฟของอุตรดิตถ์ของพิษณุโลก
อ่า
ของเหนือเราก็กินมาหมด <laughs> มัน
อร่อยแต่ขอให้เป็นทุเรียนแก่
ครับ
นะครับมาตรฐานมันได้
ตัดให้แก่ๆมาตรฐานมันได้ครับให้
แป้งได้ทุกอย่างได้นะครับอร่อยหมดนะอืมหืมนี่
ครับ ครับ ขอให้ได้แป้งครับคุณยศ
ของปลัด
ได้แป้งแล้วเราจะกินอร่อยพวก
ลุงโกชิมไหมครับ
ผมชิมทุกวันครับ
เบาหวาน
<laughs> ให้เจ้าของร้านชิม
เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลหวานจัดกินไม่
ยศ
ล่าสุด
ไหว
ล่าสุดไปจันไอไปศรีสะเกษมาโอ้โหทุเรียนทุเรียนอร่อยนะครับขอให้มันแก่เถอะนะนะครับยังไงก็อร่อยแน่นอน
ที่ที่ไหนก็อร่อยครับคุณยุทธถ้าว่าพูด
ครับ
ศรีสะเกษเขาก็ว่าอร่อยนะ
ถึงว่า ของจันทร์แล้วก็อร่อยของระยองก็อร่อยของตราดของ
ครับผม
ให้เกียรติจ้ะ
ไอ้ ภูเขาไฟก็อร่อย
อ่ะ ขายหมดเลย
ถ้าของใต้ก็อร่อย
ที่ร้านไม่ไม่
ขอให้แก่
ไม่มีขายเลยตอนนี้นะครับเลยต้องมา
ครับ
เออสุกหามมาเนี่ยเอาไปเอาสุกหามพอไว้ไหน
หาของไปนะครับให้กับ พี่น้องนะครับที่ถามหาทุเรียนที่ยุทธพงศ์ขายนะครับเอาจริงราคาเราจะวางไว้เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ขายพ่อแม่พี่น้องกินได้ไม่แพงนะครับขายให้กินได้
ครับ แต่ได้ต้องได้ครับปีนี้ของไม่แพงครับทุเรียนถูกมากเลยครับ จากราคาร้อยเหลือราคาห้าสิบหกสิบบาทครับ
ใช่ กินแล้วต้องดีด้วยนะ
ครับ
อ่ะก็ทุกคนโอ้โหพี่น้องผมนะเขาเมตตาผมมากนะนะลุงโกนะ
ครับครับ
เขาติดต่อซื้อทุเรียนกับผม
ครับครับขอบคุณ
นะครับแล้วผมก็ขายให้เราขายด้วยความจริงใจนะครับนะลุงโก
ครับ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 
โอ้โหนะครับ
ขอยินดีด้วยคุณคุณยุทธคุณยุทธครับครับครับ
ครับผมขอบคุณลุงโกนะครับแล้วก็ขอบคุณป้ารัตด้วยนะครับที่
ครับครับ
ที่เมตตาพวกเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับติดตามกำลังใจ นะโอ้โห
ตามตลอดก็ถามหาตลอดนะ
ขอบขอบคุณมาก
ถามหาน้องพงไม่มาเลยไม่มาวันไหน
<laughs>
เมื่อเช้านี้ก็ถามหาเจ้านี่มาขึ้น
เนาะ อืม
ลูกลูกค้า
แต่เช้า
ขอบพระคุณ
ถามหาแต่คุณยุทธพงศ์
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับอ่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับ
สนใจทุเรียนนะครับอ่ะดู
ขอ ขอให้รายการนี้ขอให้คุณยุทธพงศ์และก็ทีมงานนะครับ อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยนะครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณนะครับลุงโก
อยู่ตลอด นานๆนะครับอยู่นานๆอย่าหนีไปไหนอย่าหนีจากพวกเราไปนะครับ
ครับ <laughs> ไม่หนีไม่หนีนะครับอยู่ด้วยกันไปนะครับที่
ครับครับขอบคุณครับขอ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 บคุณพ่อค้าแม่ค้า
วัดศรีเมือง มา
ทุกๆท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนลุงโกปลัดนะครับ แล้วก็คุณยุทธพงศ์ครับ
ครับผมขอบคุณทุกท่านเลยน่ารักมาก
พวกเราขาย ขอให้มั่นใจเลยว่า สินค้าที่ลุงโกส่งให้ท่านคือ
อืม
จากใจลุงโกครับทำของแก่แน่นอนครับ
ครับ
จะพลาดก็น้อยหนึ่งในร้อยครับ
หนึ่งในร้อยนะครับโอเค
ครับ
โอ้ยแกะให้อีกนะ
หนึ่งในร้อยครับหนึ่งในร้อยนะครับ
<laughs> ขอบคุณประหลัด
ท่านคือว่า เราบริการด้วยความจริงใจแล้ว แล้วก็ใครจะ หาทุเรียนไปขายเนี่ยมหาปลัดลุงโกที่วัดศรีเมืองตำบลทุ่งเมนจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีสิครับ
ครับ
แน่นอนครับ ผมจะแนะนำให้ไปขายทำอาชีพค้าขายได้ครับ
อ่า ติดตามพวกเรา
พอเลี้ยงตัวได้ครับ
ติดตามพวกเรามีอาชีพค้าขายมีอาชีพติดตามไว้เลยครับผมจะพาไปนะครับ
ครับ ครับครับขอให้ติดตามมีค้าขายได้ครับ
อ่ะ อืม
เลี้ยงชีพได้ครับ
ครับโอเควันนี้
ใช้ทุนใช้ทุนไม่มากครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณลุงโกนะครับแล้วก็ขอบคุณป้ารัตนะครับ
ขอขอ ครับครับขอขอขอบคุณคุณยุทธพงศ์และทีมงานด้วยครับ
นะครับ ค้าขายให้ ค้าขายร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ
ครับเช่นกัน เช่นกันครับครับครับ
ขอให้รวยๆไปหน้าแล้วกันนะลูกค้าถามหาน้องเยอะ
<laughs> ครับผมขอบพระคุณนะครับ
ขอให้คุณยุทธพงศ์และทีมงานรวยๆนะคร
ขอบคุณ คัรับ
บค้าขายคล่องๆ
ครับเรา
แล้วมี
เราจริงใจนะลุงโกนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเราจะพาทุกท่านไปทุกที่นะครับไปหาของดีๆแล้วก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนลุงโกนะครับที่ทำทุเรียนดีๆให้กับทุกท่านนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อนาคตที่ดีครับครับครับเราให้ ท่าน สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
อันไหนหา